โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ นี่ผมก็จะมาทำการรีวิวโซลาร์ฮะทุกคน ซึ่งผมขอรับคิวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ซีเรียกับไลโคเนี่ยผมมารีวิวเนาะ ผมคิดว่าจะรีวิวไลโคต่อเมื่อไลโคหกดาวม่วงนะฮะทุกคน ถ้าเคลียร์ซีเรียเนี่ยจะรีวิวต่อเมื่อสี่ดาวนะฮะทุกคน ผมตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้เนาะ ซึ่งก่อนเข้าเรื่องเลยดีกว่าฮะ นี่เนาะก็จะมารีวิวโซลาร์นะฮะทุกคน ไอโซลาร์ดิ skill คร่าวๆก็ผมไม่ได้แปลไว้นะฮะ แต่ก็มาดูกันเถอะ นี่ฮะสแครเนาะอานี่ฮะ ก็จะทำการพุ่งเข้าไปโจมตีนะฮะทุกคนอะไรมาดูนะ โอเคนะ โอเคไป <laughs> แล้วก็ไปทำการดูแอนิเมชันการต่อสู้เลยเนาะ โอเคนะลงสนามเรียบร้อยฮะ นี่ <laughs> มันก็ทำการแบบว่าเปลี่ยนเป็นโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะทุกคน เป็น passive ของโซโลอาร์นะฮะทุกคน โอเคเนาะ ก็สามารถใช้ skill ได้เหมือนเดิมเลยฮะ skill ของฝ่ายตรงข้ามเนาะ เราต้องแบบว่า skill passive แบบนี้มันก็จะมีผลทั้งหมดสอง turn นะฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าหมดสอง turn ไปแล้วก็จะกลับเป็นร่างเดิมเนาะ มันก็ใช้ skill ได้เหมือนเดิมฮะทุกคน นี่เนาะ โอเค ดาบจากฟ้าฮะ แล้วก็ Electric Devil Ball นะ เรียบร้อยฮะ กระสุนหัวจับไปเนาะ แล้วก็ Cotton Candy ฮะ นี่ไงเพิ่มเพิ่มฮิวไว้ก่อน มันตีแรงเกินไป นี่เนี่ย อือหือ <laughs> ผมคิดว่าผมก็ผมต้องมาเปลี่ยนทีมแล้วล่ะ นี่นะ นี่เนี่ย โอเค โซโลอาร์มาฮะ Devil Pulse นะฮะทุกคน ดูดูแอนิเมชันให้ดีนะโอ้ มีการ <laughs> โอ้โห ใช้ตีเสร็จก็แปลงร่างฮะทุกคน เฮ้ย ผมว่ามันเท่ดีนะ ผมเงียบไม่ใช่อะไรหรอก คือผมมาดูแอนิเมชันพร้อมคนดูนะฮะ แล้วผมก็ว้าวไปเลยอ่ะ อือหือ แบบว่า ดังไปดังไป คือแบบมันดีมากฮะทุกคน แอนิเมชันถือว่าสวยมาก ซูเคตพันฮะ ยุด นี่ไงเป็นการโจมตีที่ดีมากฮะ โอ้โห เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ย โจมตีไม่ได้ <laughs> แล้วไม่ไม่โจมตีนั่นน่ะ โอเคฮะ มา โอเคฮะ มา <laughs> ไคโอก้าได้ใช้ ulti ด้วยฮะ อุ๊บ ผมมี <laughs> ผมมีความคิดดีแล้ว ผมจะใช้แบบว่าให้โซโลอาร์เนี่ย ก๊อปปี้เป็นพวกเทพนี้ก็มารีวิวเลยเนาะ โอเคปะ เมโลโลนะฮะทุกคน นี่โห <laughs> โอ้ damage แรงด้วย น่าจะแรง โอ้โหโดนคืนมาฮะทุกคน damage และแรงการโจมตีของเรานะ โอ้โห สามหมื่นห้า แรงไป โอ้ครึ่งหลอดเลย นี่ไงเอาไปกิน ร่างเดิมแล้ว เอื้อเรียบร้อย <laughs> โอเคฮะทุกคน ไม่เป็นไรเนาะ เราแพ้ก็ไม่เป็นไรฮะ งั้นผมก็จะไปทำการเล่น ulti รอบนึงนะฮะ โอเคฮะทุกคนมา ulti รอบสุดท้ายนะฮะทุกคนแล้วโลนะฮะทุกคน โอเคเนาะ อ้าวไม่ใช่ของโซลาร์เหรอ โอเคมาไคโอกาตีมาก่อนเลยฮะ โอเคเนาะก่อนฮะ เรามาลองดู นี่ไง <laughs> จับกลุ่มหน่อย จับกลุ่มหัวใจฮะทุกคน Water Pulse นี่ฮะแล้วก็ Rock Wall ฮะ นี่ไงล่ะ Thunder Fall ฮะ สายฟ้าโซลาร์ได้เวลาใช้ ulti นะฮะ Devil Pulse พลังของพระจันทร์สีเลือด นี่เป็นไงล่ะ พระจันทร์ลงมา ต้ม เป็นไง โอ้โห ไม่เข้าเลยฮะ <laughs> เข้าแหละ แต่ว่ามันนิดนึงฮะแพ้ทุกคนน่าจะแพ้เหมือนเดิมฮะทุกคน แต่ว่าผมผ่านไปแล้วเนาะ ผมนี่ไม่ใช่ทีมหลักผมนะฮะ โอเคเนาะ งั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้ฮะ ชอบกดไลค์กดติดตามไว้ใจผมไหมเนาะ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ